สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟ้านะคะ เราเจอกันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยฤดูกาลนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักความหมายของฤดูกาลจากครูโบไปแล้วใช่ไหมคะ และก็ได้รู้จักฤดูกาลต่างๆ 3 ฤดูในประเทศไทย จากครูโบ ครูแพร และก็ครูฟ้าไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติในทั้ง 3 ฤดูนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในสาระสำคัญนะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆ ไปออกกำลังกายค่ะ ในเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเต้นพร้อมกันกับคุณครูฟ้าและคุณครูปูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณดู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป ในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโลมาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มีเด็กๆคนไหนออกกำลังกายไปพร้อมกับคุณครูฟ้าบ้างคะ ไหนลองยกมือสูงๆให้ครูฟ้าชื่นใจหน่อยค่ะ โห มีเด็กๆหลายคนเลย เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ เด็กๆไปชมนิทานเรื่องนี้กันก่อนนะคะว่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปชมนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องกลัวจังกลัวจัง เรื่องคุณหญิงกัสมา วรวรรณ ณ อยุธยา ภาพณัฐวรรณ ตั้งสัจจพจน์
แป๊บ แสงสว่างสาดเข้ามาในห้อง เปรี้ยง เสียงดังตามมาสนั่นหวั่นไหว ขวัญข้าวตกใจตื่น กระโจนพรวดเดียวขึ้นเตียงคุณพ่อคุณแม่ เสียงน้องขวัญฟ้าร้องไห้จ้า คุณแม่รีบลุกไปอุ้ม เดินกล่อมไปมา คุณพ่อกอดขวัญข้าวแล้วปลอบว่าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ คงจะเป็นเสียงฟ้าผ่าต้นไม้ในทุ่งนาข้างๆบ้านเรา คุณพ่อจูงขวัญข้าวไปที่หน้าต่าง ชี้ให้ดูสายฝนที่กำลังตกหนัก และสายฟ้าที่กำลังแลบแปลบปลาบ วันนี้ท้องฟ้าครึ้ม เมฆฝนมาตั้งแต่บ่ายแล้ว เมฆก้อนใหญ่เต็มไปหมด พอเมฆอุ้มไอน้ำไว้ไม่ไหว ก็จะตกลงมาเป็นน้ำฝน เป็นน้ำให้เราได้เก็บไว้ใช้ และยังช่วยเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโตด้วย ในเมฆมีไฟฟ้าด้วยนะ ไฟฟ้าจะวิ่งจากเมฆก้อนหนึ่งไปอีกก้อนหนึ่ง ทำให้เห็นเป็นแสงไฟแปลบปลาบ หรือวิ่งลงพื้นดินเป็นสายฟ้าผ่า ส่งเสียงดังอย่างที่ลูกได้ยิน แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านก็จะปลอดภัยไม่ต้องกลัว ขวัญข้าวพยักหน้า หนูไม่กลัวแล้วค่ะ เมื่อก่อนหนูเคยกลัวความมืด เพราะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายสัตว์ประหลาด จนหนูต้องคลุมโปง แต่พอเปิดไฟแล้วดูอีกที กลายเป็นเสื้อและหมวกของคุณพ่อนั่นเอง แต่น้องขวัญฟ้ายังกลัวอยู่นะคะ น้องกลัวคนส่งของ คนหนวดเฟิ้ม และกลัวตัวตลกที่มีจมูกแดงด้วย
คุณพ่ออธิบายว่า ความกลัวเป็นเรื่องธรรมดา เราจะกลัวสิ่งที่เราไม่รู้จัก เกรงจะทำให้เราเจ็บ หรือเป็นอันตราย คุณแม่ยังกลัวงูเลย เพราะงูมีพิษ คุณย่าก็กลัวหนู เพราะหนูอาจนำเชื้อโรคมาให้ ป้าศรีก็กลัวแมงมุม แต่คุณพ่อเก่งนะคะ คุณพ่อไม่กลัวอะไรเลย กลัวสิลูก คุณพ่อกลัวคุณแม่ไงล่ะ เด็กๆฟังนิทานจบลงไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเหมือนกับในนิทานเลยค่ะเด็กๆ และสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยฤดูกาลค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ คำว่าปรากฏการณ์คืออะไรคะเด็กๆ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ปรากฏการณ์นะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นและสังเกตได้ แล้วธรรมชาติล่ะคะเด็กๆ ธรรมชาติคืออะไรคะ คำว่าธรรมชาติใช้สำหรับบรรยายทุกสิ่งบนโลกที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ อาทิเช่น มนุษย์ สัตว์ ภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ หรือฝนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ดังนั้นนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นเอง และมีผลกระทบกับมนุษย์ ตัวอย่างเช่น เหตุการณ์ที่พบเห็นทั่วไปนะคะ ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า พายุ และเหตุการณ์ไม่พบบ่อยนักนะคะ เช่น โลกร้อน สุริยุปราคา ฝนดาวตกนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูร้อนนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ภาวะโลกร้อนนะคะเด็กๆ เกิดจากรังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ ผ่านมายังผิวโลกนะคะ ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์เรือนกระจกเมื่อรวมตัวกันเยอะๆนะคะ ก็จะเกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือพายุฤดูร้อนนะคะ หรือฝนฟ้าคะนองนะคะ มักเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนนะคะ พายุฤดูร้อนนั้นจะทำให้การหมุนเวียนของอากาศแปรปรวนอย่างรวดเร็วนะคะ จึงเป็นสาเหตุให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนักค่ะ เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ก็จะมีไฟป่าตามมานะคะ เกิดจากฟ้าผ่านะคะ ลงมาใส่ต้นไม้หรือธรรมชาติของเรานะคะทำให้เกิดไฟป่าขึ้นมาได้ค่ะเด็กๆ ปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูฝนนะคะหนึ่งเลยค่ะ ฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะ ฟ้าแลบนะคะจะมีสายฟ้ากระพริบเป็นแสงออกมาจากก้อนเมฆนะคะ แล้วก็จะมีฟ้าร้องตามมาด้วยนะคะ 2นะคะ ฟ้าผ่าค่ะเด็กๆ มีสายฟ้าฟาดลงมาจากก้อนเมฆสู่พื้นดินนะคะ มีอันตรายถึงชีวิตค่ะ รุ้งกินน้ำจะเกิดขึ้นหลังจากฝนหยุดตก และเมื่อแดดเริ่มส่องแสงนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูฝนนะคะ ก็ยังมีลูกเห็บตกนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นก้อนน้ำลักษณะเหมือนน้ำแข็งนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของน้ำค่ะ โดยตกลงมาจากบรรยากาศในรูปแบบของแข็งนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูหนาวนะคะหนึ่งเลยค่ะเด็กๆ คือหมอกนั่นเองค่ะ หมอกเกิดจากการกลั่นตัวขนาดเล็กทำให้เกิดน้ำค้าง น้ำค้างแข็ง หมอกไร้ หรือใกล้พื้นดิน และมักเกิดขึ้นในเวลากลางคืน หรือตอนเช้าๆที่อากาศเย็นนะคะ กลางวันไม่ค่อยมีหมอก และส่วนใหญ่จะเกิดกับบริเวณที่อากาศเย็น ท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีลม หรือมีลมเล็กน้อยนะคะ 2นะคะ เกิดน้ำค้างค่ะเด็กๆ เกิดจากไอน้ำหรือความชื้นในอากาศที่จับตัวกันกลายเป็นหยดน้ำแล้วตกลงมาสู่พื้นนะคะ น้ำค้างจะเกิดในเวลากลางคืน เพราะเป็นช่วงที่มีอุณหภูมิของอากาศในขณะนั้นต่ำ เมื่อถึงเวลากลางวัน น้ำค้างที่หยดอยู่บนยอดหญ้า เมื่อได้รับแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะระเหยไปหมดค่ะ สุดท้ายนะคะเด็กๆ ก็คือลมหนาวนั่นเองค่ะ ลมหนาวนะคะจะมาพร้อมกับอากาศหนาวนะคะ มาในช่วงฤดูหนาวนะคะเด็กๆ เด็กๆควรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ คือการสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาๆ สวมเสื้อกันหนาวกันด้วยนะคะ และปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เด็กๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ยังมีอีกหลายปรากฏการณ์นะคะ เด็กๆที่เด็กๆยังไม่รู้นะคะ กิจกรรมท้ายหน่วยนะคะครูฟ้าขอฝากให้เด็กๆวาดรูปรุ้งกินน้ำลงในสมุดวาดเขียนของตนเอง พร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เราไปดูภาพตัวอย่างกันเลยค่ะ นี่เป็นแค่ภาพตัวอย่างของรุ้งกินน้ำนะคะเด็กๆครูมีภาพตัวอย่างและมีสีรุ้งกินน้ำมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆสามารถวาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆ ก็จบลงไปแล้วค่ะ กับกิจกรรมและความรู้ในวันนี้นะคะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะเด็กๆ หยิบขึ้นมาหรือยังเอ่ย รีบไปหยิบเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่2นะคะเด็กๆ เปิดไปหน้าที่2เลยค่ะ หน้านี้เลยนะคะ จะมีเลข2อยู่ด้านล่างนะคะ เด็กๆ หน้าที่2เมื่อเด็กๆเปิดมาหน้านี้แล้วใช่ไหมคะครูฟ้าจะพาเด็กๆอ่านพยัญชนะไทยนะคะเด็กๆ อ่านตามครูฟ้านะคะ คอคน คอคน คอระฆัง คอระฆัง งองู งองู จอจาน จอจาน ฉอชิง ฉอชิง ชอช้าง ชอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอกระเชอ ชอกระเชอ เมื่อเด็กๆอ่านพยัญชนะเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ไปทีละตัวนะคะ ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ถ้าตัวไหนเด็กๆเขียนออกนอกเส้นหรือเขียนไม่สวยนะคะ ให้ใช้ยางลบลบออกแล้วเขียนใหม่นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย